เกาะติดทุกขอบสนาม เคลียร์ทุกข่าวกีฬาที่คุณอยากรู้ สด ใหม่ ทันใจ ในรายการ สนทนากับจ่าแฉ่ง
เรื่องราวของคนชนคนนะครับก็เป็นเบื้องหน้าเบื้องหลังของการแข่งขันสืบเนื่องมาจากเมื่อวานซึ่งในที่สุดแล้วเราก็ได้คู่ชิงซูเปอร์โบว์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าสำหรับซูเปอร์โบว์ปีนี้ซึ่งจะแข่งกันในเย็นวันอาทิตย์ที่สิบสาม กุมภาพันธ์ตามเวลาที่สหรัฐอเมริกานะครับก็น่าจะเป็นหกโมงครึ่งตามเวลาเขาก็ค่ำๆแล้วนะครับมันก็จะมาตรงกับ เช้าตรู่หกโมงครึ่งบ้านเราครับวันจันทร์ที่สิบสี่กุมภาพันธ์นะครับก็เป็นเช้าวันจันทร์ที่สิบสี่กุมภาพันธ์บ้านเราแต่ว่าที่อเมริกานั้นก็คือคืนวันที่สิบสามกุมภาพันธ์แล้วก็เป็นคืนวันอาทิตย์ครับก็อย่างที่เราทราบกันว่าจะมีการถ่ายทอดสดถ้าเป็นของอเมริกาก็จะมี เอ็น บี ซี เป็นเครือข่ายนะครับตานกยูงลำแพนก็จะเป็น คนถ่ายอันนี้นะครับส่วนบ้านเราก็แน่นอนครับทาง True Vision ก็รับหน้าเสือไปแล้วก็มีสองช่องให้เราดูนะทางด้านของ True Vision มีหกหกหกช่องหนึ่งจ่าแฉ่งชอบดูที่ตองหกแหละหกหกหกและอีกช่องหนึ่งก็จะเป็นเบอร์อะไรก็ลองหาดูกันก็จะมีอยู่สองช่องนะฮะแต่ว่าก็เวลาออกอากาศคนพากย์ก็จะเป็นคนเดียวกันแต่ของฝรั่งไม่ คนละชุดนะในของต่างประเทศมาคนละชุดแต่ว่าของบ้านเราเวลาพากย์เขาก็จะใช้คนพากย์เดียวกันนะครับท่านผู้ฟังครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นการถ่ายทอดโดย เอ็น บี ซี จากเมืองนอกมานะครับสำหรับสนามแข่งขันก็เรียนไปแล้วแล้วว่าเราจะแข่งเขาจะแข่งขันกันที่สนาม Sofi Stadium นะครับก็ซึ่งเป็นสนามที่เสร็จมาไม่นานนี้สนามที่ใหม่เอี่ยมแล้ววันหลังเราจะมาคุยกันในรายละเอียดนะครับก็เป็นสนามที่เราได้เห็นกันที่ใช้แข่งใน แอล เอ กับซานฟรานเมื่อวานนะครับก็เป็นสนามอยู่ที่ชานเมือง แอล เอ ก็เป็นสนามของ แอล เอ Rams นะครับท่านผู้ฟังเมื่อวานนี้เราก็ได้ดูกันแล้วนะครับได้ได้เห็นภาพของสนามกันมีความยิ่งใหญ่เกรียงไกรก็จะมาเป็นสนามแข่งซูเปอร์โบว์ด้วยเป็นสนามที่ถูกเลือกไว้ล่วงหน้านะครับได้รับการเลือกไว้ล่วงหน้าก็ไม่มีคิดละว่าจะเลือกไว้ให้ให้ แอล เอ มาปกติที่ผ่านมาเนี่ยทีมที่เป็นเจ้าบ้านเป็นสนามที่เลือกเนี่ยมักจะไม่ค่อยได้มาถึงเลยครับเพิ่งจะมีปีที่แล้วที่ทำโดยบัคคเนียเนี่ยที่เลือกไว้เลือกสนามบัคคเนียแล้วก็ทางด้านของไทยบัคคเนียได้มามาเล่นในสนามตัวเองก็เป็นหนแรกของประวัติศาสตร์คราวนี้ก็จะเป็นหนที่สองนะฮะที่ แอล เอ Rams จะได้มาเล่นในสนามตัวเองคือสนามของ Sofi Stadium นะครับท่านผู้ฟังก็ถือว่าก็เป็นเรื่องของความบังเอิญแต่ว่า แล้วก็ตัวทางด้านของ แอล เอ Rams ก็เก่งจริงด้วยนะฮะจากการที่เล่นเมื่อวานเนี่ยเราก็เห็นแล้วความจริงโอกาสจะแพ้ซานฟรานก็มีสูงแต่ว่าในที่สุดแล้วก็กลับมาพลิกเอากลับมาเอาชนะได้ในที่สุดกลับมาแซงได้นะครับเราก็คุยรายละเอียดกันไปเมื่อวานนะครับณบัดนี้นะครับจากการเบื้องต้นเลยนะครับที่การเจอกันระหว่าง Cincinnati Bengals นะฮะกับ แอล เอ Rams ณเรื่องนี้ณเบื้องต้นเนี่ยกับบรรดาเกจิเนี่ยก็ให้แต้มต่อไปแล้วนะครับบางสำนักให้ถึงสี่แต้มให้แรมเป็นต่อสี่แต้มเลยนะครับแต่ว่าล่าสุดที่จ่าแฉ่งเห็นนั้นมาอยู่ที่ สามจุดห้า แต้มแล้วก็แสดงว่ามีคน หันไปทางซินซินนาติเยอะเหมือนกันจากแต้มต่อสี่แต้มตอนเปิดมาก็ลดลงมาเหลือ สามจุดห้า แต้มนะฮะแล้วก็คงต้องลุ้นกันนะครับว่าจะมีโอกาสเป็นเช่นนั้นหรือไม่อย่างไรนะครับแล้วก็ในการพยากรณ์ว่าใครจะเป็นผู้ชนะนั้น คะแนนเฉลี่ยเขาบอกว่า หกสิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ โอกาสจะเป็นของแรมครับนอกจากแต้มต่อ สามจุดห้า แล้วโอกาสที่แรมจะเป็นแชมป์ซุปเปอร์โบว์คราวนี้ก็ หกสิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับท่านผู้ฟังครับก็ถือว่าในการแข่งขันครั้งนี้เดี๋ยวเราก็คงจะมาเปรียบเทียบฟอร์มกันไปเรื่อยๆนะครับแต่เทียบฟอร์มเบื้องต้นไว้ก่อนเนี่ยก็จะถือได้ว่าเป็นการดวลกันระหว่างนะครับ quarterback ปีหนึ่งกับ quarterback ที่เต็มไปด้วยประสบการณ์นะครับสิบสามปีครับ quarterback ปีสองครับประทานโทษโจเบโรไม่ใช่ปีหนึ่งปีสองนะครับเพิ่งจะมาอยู่กับซินซินนาติได้เป็นปีที่สองแล้วก็นำทีมเข้ามาถึงอย่างนี้ได้อย่างเหลือเชื่อโจเบโรเนี่ยก็สร้างความ น่ารักเขาเข้าใจว่าแฟนๆบ้านเราก็คงจะชื่นชมไม่น้อยเลยนะครับเจ้าหนุ่มอายุยี่สิบห้าปีนะครับเป็นหนุ่มผิวขาวนะครับได้แล้วก็เล่นดีใจเย็นนะฮะถือว่าอารมณ์ดีมากอารมณ์เยือกเย็นการเล่นก็ใช้ได้วิ่งก็ได้การตัดสินใจก็ดีอะไรต่ออะไรเนี่ยนะครับจบมาจาก แอล เอส ยู นะครับท่านผู้ฟังครับแล้วจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็เป็นคนโอไฮโอนี่แหละนะถึงได้ตัดสินใจมาอยู่กับที่ Cincinnati Bengals นะฮะเพราะเป็น Cincinnati Bengals เนี่ยก็เป็นเมืองซินซินนาติอยู่ในรัฐโอไฮโอนั่นเองนะครับก็ถือว่าอยู่ใกล้บ้านโจบาโร่เนี่ยนะครับก็ เป็นเรียกว่าเราจะได้ดูรายละเอียดกันต่อไปนะครับแต่เท่าที่ได้เล่นที่เราได้เห็นกันมาตลอดในรอบสองเนี่ยนะเขาแบบนิ่งน้ำนิ่งไหลลึกนะคมในฝักนะจ่าแฉ่งว่า ไม่ตื่นเต้นอะไรเลยขนาดเจอกับรุ่นพี่เจอกับทีมหนักๆโดยเฉพาะวันที่เล่นที่เอาชนะ Kansas City Chiefs เนี่ยโอ้โหต้องถือว่านี่คือสุดยอดเลยเมื่อวานเนี่ยที่เอาชนะได้เนี่ยนะครับท่านผู้ฟังครับมาอย่างชนิดที่คมกริบเลยนะฮะเรียกว่าทางด้านของ Kansas City Chiefs เนี่ยงงเลยไม่นึกไม่ถึงว่าเจ้าหนุ่มคนนี้เนี่ยนะนะครับจะจะใจเย็นอย่างนี้แล้วค่อยๆมาค่อยๆเล่นนะครับไม่มีลวดลายด้วยไปแบบธรรมดาแต่ว่าเล่นได้ทุกอย่างนะครับในขณะที่ทางด้านของ Kansas City Chiefs นั้นก็อย่างที่จ่าแฉ่งบ่นไว้เมื่อวานเนี่ยนะฮะในลูกที่ไม่เอาแต้มอันสุดท้ายที่มันควรจะได้สามแต้มเป็นอย่างน้อยนะมาจ่ออยู่แล้วนะครับ ก็เห็นว่ามันเขาคงอยากจะได้ touchdown นะฮะมา first and goal แล้วก็มีเวลาตั้งสี่ สี่ down ก็ควรจะเล่นถ้า down สอง down ไม่ได้ก็เตะ field goal เอาสามแต้มไว้ก่อนเพื่อให้มันแต้มมันขาดยิ่งขึ้นตอนนั้นมือกำลังขึ้นเนี่ยแต้มก็ควรจะทิ้งไม่ให้มากกว่านั้นแต่ก็ปรากฏว่าก็เหมือนประมาททำเล่นทำมันจะเอา touchdown ลูกสุดท้ายเวลาก็เลยหมดไปเลยแล้วก็เลยไม่ได้เตะอะไรเลยนะฮะพอกลับมาก็เหมือนกับเป็นจุดเปลี่ยนแล้วก็แพ้เลยเนี่ยนั่นนั่นนะครับก็คือเป็นการเล่นที่อาจจะติดประมาทของทางด้านของ แคนซัสซิตี้ชีฟอยู่พอสมควรนะครับซึ่งจะตรงกันข้ามกับซินซินนาติแล้วก็จะเห็นว่าโจบาโร่นั้นเนี่ยก็ถือว่ามาอย่างเงียบๆแล้วก็ค่อยๆเล่นนะครับท่านผู้ฟังครับแต่ว่าพอมาเจอกับแมทธิวสแตฟฟอร์ดเนี่ยนะเราก็เห็นอีกกับแมทธิวสแตฟฟอร์ดนี่ก็เป็นสุดยอดนะครับเล่นมาสิบสามปีนะฮะคนจบมาจากมหาลัยจอร์เจียนะ จอร์เจียก็ถือเป็นมหาลัยดังนะล่าสุดก็เป็นแชมป์มหาลัยในยุคที่แมทธิวสแตฟฟอร์ดคงไม่ได้เป็นแชมป์ละแต่ว่าการที่มาตอนเมื่อปีที่แล้วเนี่ยยกยกเนี่ยเมื่อเดือนมกราคมต้นเดือนเนี่ย จากนั้นมหาลัยจอร์เจียก็มาเป็นแชมป์มหาลัยในปีนี้ก็ถือว่าแมทธิวก็จบมาจากมหาลัยที่ค่อนข้างจะโด่งดังอายุเขาสามสิบห้า สามสิบสามปี เล่นมาสิบสามปีเทียบอายุแล้วก็แก่กว่าโจเบโรแปดปีความสุขุมความคัมภีรภาพจึงน่าจะมีเยอะกว่าอายุสามสิบสามเนี่ยถือว่าเป็นอายุสามสิบกว่าบวกๆเลยนะถือว่าเป็นอายุที่จะเล่นอเมริกันฟุตบอลได้ดีที่สุดสำหรับ quarterback นะเป็นตำแหน่งที่ก็เรียกว่ากำลังใช้สมองอย่างดีกำลังสมองกำลังเติบโตมีประสบการณ์ที่ดีพอนะฮะแล้วการอ่านเกมการอะไรต่ออะไรเนี่ยจะเป็นอายุที่เหมาะสมมากแต่พอหลังจากนั้นก็จะเริ่มเบาลงเบาลงนะครับพอสี่สิบกว่าก็เตรียมตัวแขวนได้หรือบางคนยังไม่ถึงเนี่ยสามสิบแปด สามสิบเก้าก็แขวนแล้วนะครับอย่างบิ๊กเบนเนี่ยนะฮะแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องบอกว่าสามสิบสามปีเนี่ยเป็นอายุที่เหมาะที่สุดสำหรับแมทธิวสแตฟฟอร์ดครับเราคงจะได้คุยกันถึงสองคนนี้กันไปอีกพอสมควรนะครับท่านผู้ฟังเพราะว่ายังมีเวลาอีกหลายวันนะครับ ที่เราจะคุยกันในเรื่องของเตรียมตัวเตรียมใจไว้สำหรับซุปเปอร์โบว์ห้าสิบหกครับที่คู่นี้จะมาชิงกันนะครับในวันที่สิบ ถ้าบ้านเราก็เอาสิบสี่เลยครับเช้าตรู่ที่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่จะถึงนะครับ สำหรับความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งนั้นมาจากเมืองซินซินนาติครับท่านฟังครับเมืองซินซินนาติเนี่ยนะฮะซึ่งก็โอ้ดีใจเพราะนี่เป็นครั้งแรกในรอบสามสิบสี่ปีครับที่ทีมเขาได้เข้าไปชิงซูเปอร์โบว์อีกครั้งหนึ่ง ซินซินนาติทีมนี้นะครับท่านผู้ฟังก็ตั้งมา จริงๆแล้วก็ตั้งมานานพอสมควรนะฮะทีมเขาตั้งมาก็ห้าสิบหกกว่าปีแล้วนะทางที่ก็ทีมที่ตั้งมาเนี่ยก็ประมาณ ห้าหกสิบ กว่าปีนะ ปรากฏว่าพอตั้งมาแล้วเนี่ยนะฮะก็ยังไม่มีโอกาส มีโอกาสได้เป็นแชมป์สายในสองครั้ง คือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ครั้งหนึ่ง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ครั้งหนึ่งแล้วมาครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยเป็นครั้งที่สาม สองพันยี่สิบสองเนี่ย จาก หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด มา สองพันยี่สิบสอง เนี่ยคิดดูนะครับท่านผู้ฟังใช้เวลาถึง สามสิบสี่ ปีนะถึงจะได้มาเป็นแชมป์ สาย เอ เอฟ ซี เอ เอฟ ซี อีกคนนึงเนี่ยนะมาอยู่ในสาย เอ เอฟ ซี เนี่ยกว่าจะมาเป็นแชมป์สาย เอ เอฟ ซี อีกหนึ่งหนเนี่ยรอมา สามสิบสี่ ปีก็แปลว่าเอาละได้เป็นแชมป์สายด้วยได้เข้าชิงซุปเปอร์โบว์ด้วยเป็นการชิงครั้งที่สามนะครับของทีมนี้แต่ว่าจะได้หรือไม่นะฮะพอแพ้มาละสองครั้งหนึ่งเก้าแปดหนึ่งก็เรียบร้อยหนึ่งเก้าแปดแปดก็เรียบร้อยพอมาสองพันยี่สิบสองนะครับสามสิบสี่ปีให้หลังนะฮะจะเป็นอย่างไรเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ทุกคนก็ตื่นเต้นนะฮะที่รอมานานก็ปรากฏว่า วันนี้เองครับท่านผู้ฟังครับ ในทางด้านของเมืองนะเมืองซินซินเนติเนี่ยความจริงก็เป็นเมืองใหญ่เมืองหนึ่งของโอไฮโอนะรัฐโอไฮโอเนี่ยก็จะมีเมืองใหญ่อยู่ สองสาม เมืองเช่นคลิฟแลนด์บ้างอะไรบ้างเนี่ยนะแล้วก็จะมีโอไฮโอแล้วจะมีซินซินเนติซินซินเนตินี้เป็นอันดับสาม เป็นเมืองใหญ่ขนาดอันดับสามของโอไฮโอครับมีประชากรประมาณ สามแสน กว่าคนนะนะในเขตเมืองนะในเขตตัวเมืองของเขตเทศบาลของโอของซินซินเนติเนี่ยมี สามแสน กับ เก้าพัน กว่าคนนะฮะเป็นอันดับที่สามของรัฐโอไฮโอแต่ว่าเป็นอันดับที่หกสิบห้าของสหรัฐก็ถือว่าไม่ใช่ว่าเป็นเมืองที่ใหญ่อะไรมีประชากรแค่ สามแสน กว่าคนแต่ก็มีตึกรามบ้านช่อง ใหญ่โตเหมือนกันนะก็เป็นเมืองที่พอใช้ได้แหละนะจะจาก สามแสน กว่าคนเนี่ย มีประชากรตรงนี้นะฮะแต่เข้าใจว่าบริเวณรอบๆมันก็ต้องมีอีกนะก็จะมีคนอาจจะเป็นหลายเป็นหลาย ห้าหกแสนคนเนี่ยที่อยู่รอบๆแต่นี่เอาเฉพาะในเขตเทศบาลของเขาเนี่ยมันจะเป็นอย่างนั้น สามแสน กว่าคน เขาก็บอกว่าในขณะที่มีคน สามแสน กว่าคนและเมืองอย่างนี้เนี่ยนะแต่มีทีมกีฬาสามทีมที่โด่งดัง ยังนอกจาก Cincinnati Bengals ซึ่งเป็นทีมอเมริกันฟุตบอลแล้วก็เล่นมาตั้งห้าสิบสี่ปีแล้วนะก่อตั้งมาหนึ่งเก้าหกเจ็ดครับ หนึ่งเก้าหกเจ็ดตั้งมาห้าสิบสี่ปีนะฮะก็แปลว่าเล่นมาที่นี่ดูนานพอสมควรเป็นอันดับหนึ่ง ก็คือทีม Cincinnati Bengals ของของเมืองนี้ ทีมที่สองก็ Cincinnati Reds ครับ Cincinnati Reds เนี่ยเป็นทีมเบสบอล และอันดับที่สามก็คือ เอฟ ซี Cincinnati ก็คือทีมฟุตบอลเตะเราเนี่ย soccer เนี่ยในเมเจอร์ลีกอ่าเพราะฉะนั้นก็แสดงว่าซินซินเนติเขาก็เป็นทีมที่เป็นเมืองรักกีฬานะคนแค่ สามแสน กว่าคนแต่มีทีมกีฬาดังๆถึงสามทีมทีมอเมริกันฟุตบอลซินซินเนติเบงกอลหนึ่งทีมดังมากพอสมควรละดังพอสมควรนะครับอายุห้าสิบสี่ปีตั้งเมื่อปีหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ดนะฮะเข้าชิง ซุปเปอร์โบว์มาสามครั้งเนี่ยเป็นแชมป์สายมาสามครั้งรวมทั้งครั้งนี้นะแล้วนอกจากนั้นก็มามีทีมซินซินเนติเรดส์เบสบอลจากแจงไม่ได้สืบประวัติว่าเป็นยังไงนะฮะแล้วทางด้านฟุตบอลเตะก็ยังมี เอฟ ซี Cincinnati ซึ่งตั้งขึ้นมาใหม่ นะมาเป็น Soccer League Major League Soccer ในช่วงหลังนี้นะฮะนั้นก็ถือว่าเป็นเมืองที่รักกีฬานั้นเมื่อรักกีฬาปังเนี่ยเขาก็ดีใจที่ทีมของเขาได้มีโอกาสเข้ามาชิง แชมป์ซุปเปอร์โบว์อีกหนหนึ่งเนี่ยนะก็ปรากฏว่าเมื่อวานนี้บอร์ดการศึกษาของเมืองนะ บอร์ดการศึกษาของเมืองซึ่งจะควบคุมดูแลการศึกษาในระดับชั้นมัธยมของเมืองซินซินเนติทั้งหมดอ่ะนะเพราะว่าอย่างของอเมริกาเขาจะมีการกระจายอำนาจไงพวกอย่างเรื่องของกระทรวงศึกษาอาจจะกำหนดหลักสูตรหรืออะไรเป็นภาพกลางภาพรวมแต่ในแง่ของการบริหารการสอนการจัดครูจัดอะไรเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของรัฐหรือเรื่องของเมืองต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีอิสระนะครับในการที่จะกำหนดนั่นกำหนดนี่ก็ปรากฏว่าบอร์ดนะคณะกรรมการบริหารการศึกษาของเมือง ซินซินนาติเนี่ยได้ออกประกาศมาเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่แล้วเนี่ยครับบอกว่าให้นะครับนักเรียนมัธยมโรงเรียนมัธยมทุกแห่งในซินซินนาตินะครับนะฮะหยุดเรียนหนึ่งวันในวันจันทร์ที่สิบสี่กุมภาพันธ์ ให้หยุดเรียนหนึ่งวันในวันจันทร์ที่สิบสี่นะครับทั้งนี้เพื่อให้ไปทุ่มเท ให้ไปเชียร์ไปสนับสนุนการแข่งขันของทีมหมายความว่าก็เชียร์ที่บ้านเนี่ยนะแต่ว่าเชียร์ให้เต็มที่ส่งใจให้เต็มที่นะฮะในโอกาสที่ทีมของเราจะได้เข้ามาชิงแชมป์ซุปเปอร์โบว์อีกคนหนึ่ง หลังจากที่รอมา สามสี่ สามสี่ ปีมันเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่มากก็จึงอยากจะให้นักเรียนและผู้ปกครองเนี่ยได้มีส่วนกับความยิ่งใหญ่ของทีมความโอกาสอันยิ่งใหญ่ของเมืองเราในครั้งนี้ก็ให้ดูกันให้แต่เต็มที่นะครับเชียร์กันให้เต็มที่นะครับแล้วก็หวังว่าทีมของเราจะนำชัยชนะมาสู่เมืองของเรานะครับเสร็จแล้วก็ให้หยุดเรียนหนึ่งวันในวันรุ่งขึ้นเออก็ไม่ต้องมาเรียนแล้วครับหยุดเรียนไปหนึ่งวันก็กว่าจะเลิกก็ดึกเหมือนกันเพราะว่าถ้าเผื่อว่าสมมุติว่า แข่งหกโมงเย็นเนี่ยนะตามเวลาของที่อเมริกาก็หกโมงเย็นซินซินนาติไม่แน่ใจจะเป็นทุ่มหนึ่งหรือเปล่าเพราะมันอยู่ทางกลางกลางนะมันไม่ใช่ไปอยู่ทางด้าน east ทีเดียว เมื่อเป็นอย่างนั้นเนี่ยถ้าใช้เวลาแข่งสักสามชั่วโมงกว่านะครับมันก็อาจจะสามทุ่มหรือสี่ทุ่มถึงจะจบใช่ไหมที่อเมริกาบ้านเราก็ต้องมันมี half time ด้วยอะไรด้วยเนี่ยมันเกือบสี่เกือบจะบ้านเราก็เกือบสิบโมงแล้วสิบโมงกว่าทุกปีนะสิบโมงกว่านั่นก็น่าจะสี่ทุ่มหรืออย่างน้อยก็ห้าทุ่มตามเวลาซินซินนาติซึ่งอยากจะไม่แน่ใจแต่มันมันประมาณนั้นแหละนี่พอเป็นอย่างนั้นเนี่ยก็จะได้เชียร์กันได้เต็มที่ไงเด็กๆก็เชียร์ให้ดูให้ซึมซับในบรรยากาศแล้วก็พรุ่งรุ่งวันรุ่งขึ้นไม่ต้องมาเรียนนะหนูทั้งหลายให้พักหนึ่งวันเลยนี่ก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่ดีของเมืองซินซินนาตินะครับเขาสนับสนุนกันเต็มที่ อย่างที่ว่าไงบ้านเราอาจจะมีกระทรวงศึกษาธิการไปกำหนดจังหวัดหยุดวันหยุดต้องเหมือนกันหมดของเขาไม่เป็นไรเขาของเขาเป็นรัฐหรือเมืองเขาเป็นคนกำหนดเรื่องการศึกษาเขาก็แจ้งกันเองไม่เป็นไรวันหลังก็เรียนชดเชยกันได้แต่ว่าวันจันทร์เนี่ยให้หยุดได้ครับวันจันทร์ที่สิบสี่กุมภาพันธ์ นั่นก็เป็นข่าวจากซินซินนาติมาแสดงความตื่นเต้นของชาวซินซินนาติในครั้งนี้อย่างยิ่งเลยครับท่านผู้ฟังครับ
สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดสนทนากับจ่าแฉ่งแบบไม่ไม่สดๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ และสามารถติดตามความเคลื่อนไหวได้ทาง Facebook และ YouTube แค่เพียงพิมพ์คำว่า ซูมซอกแซก ฝากด้วยนะครับ